สวัสดีครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับ วันนี้เรามาที่ไบเทคนะครับบางนานะครับ มางานแสดงสินค้าที่จีนนะครับ มีโรงงานอยู่ 300 กว่าโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบด้านนะครับ นี่เลย
不是，他这个只是给他 OBS 你必须。
อันนี้เราอยู่ในงานแสดงสินค้านะครับ ที่ไบเทคบางนานะครับ โอเคนะครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับ
ชุดละเริ่มต้นที่ 50,000 ถึง 100,000 บาท
เริ่มต้นที่ 50,000 100,000 บาทนี่
ทั้งชุด
บูธอะไรนะ
เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการไลฟ์สด
อุปกรณ์ในการไลฟ์สด
ทั้งเซตเลยค่ะ เป็นฉากไฟ อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเข้ากับโปรแกรมในการไลฟ์สด 50,000 ถึง 100,000
เริ่มต้น 50,000 ถึง 100,000 บาท
主播要自己看也可以，给因为你这边肯定要有一个人在操
หนูบอกแล้วว่ามันแพง
他看这里也就可以了，但是他常常有时候会要
โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บูธอื่นนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ที่นี่ไบเทคบางนา วันนี้อยู่ในงานที่ไบเทคนะครับ
给你一个我泰国经销商的
บรรยากาศรอบงานของไบเทคนะครับ เป็นไงครับ 300 กว่าล้าน
โอ้โหมันน้อยจังอะ
300 กว่าล้านครับ งานอะไรนะ งานแสดงสินค้า
งานนี่จะหมดแล้วเนี่ย
จะหมดแล้ว
แป๊บเดียว
โอเค เดี๋ยวดูบรรยากาศ
จ้างหนู
เขาบอกว่าบริษัทอะไรนะ จ้างไลฟ์สดอ่ะ อ๋อ
เป็นบริษัทเลย สำหรับในการไลฟ์สดโดยเฉพาะ อ้าวเป็นบริษัทไทยดิแล้วทำไมมาอยู่ในนี้ได้งง
เขาก็คงมาออกบูธเหมือนกันนะเอาโอเค โอเค ได้ความรู้อีกหนึ่งความรู้ <laughs> มีบริษัทไลฟ์สด
เปิดบริษัทจ้างไลฟ์สด
นี่นี่นี่คนไลฟ์สดอยู่นี่เลย หน้าตาหล่อเหลาเอาการเอาไม่ใช่ <laughs> นี่บรรยากาศเลยเป็นไงล่ะ
เนี่ยนำเข้าส่งออก
งานแสดงสินค้าจีน
มีแค่ฮอเดียวด้วยเหรอ
แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ 300 กว่าล้านไง <laughs> เอาโอเค โอเค แล้วพบกันคลิปหน้า